ครับผมกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้อยู่ผมเหมือนเดิม Nexus นะครับโดยใน part นี้นะครับผมจะมาสอนคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับไม่เรียกสอนเรียกแนะนำดีกว่านะ ก็เป็นการแนะนำนะครับผมการเล่นปืนลูกซองนะครับผม ในการยิงหัวปืนลูกซองนะครับว่าเออ เราจะใช้เทคนิคอะไรบ้างในการยิงหัวปืนลูกซองนะครับทำยังไงให้โดนหัวได้ง่ายที่สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนการเล่นลูกซองกันเลยแล้วกันนะครับก็ปืนลูกซองที่ผมจะแนะนำในวันนี้ก็คือเป็นลูกซองยาวนะก็ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับผมอย่างแรกที่เราจะพูดก็คือระยะการลากนะครับ การที่เราจะยิงลูกซองได้นะครับผมระยะที่ผมแนะนำนะครับก็ประมาณนี้นะระยะประมาณกลางๆนะครับผมถึงระยะใกล้ๆนะครับส่วนระยะจูบเนี่ยถ้าใครแบบที่ความเร็วไม่ได้เยอะมากเนี่ย เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคมาแนะนำนะครับโอเคนะครับ ก็แนะนำนะถ้าเล่นลูกซองเนี่ยระยะกลางกับระยะใกล้ดีสุดนะครับผมแล้วก็ระยะจูบนะครับส่วนระยะไกลเนี่ยครับผมผมแนะนำให้ปืนอื่นดีกว่านะ <laughs> ถ้าจะเล่นลูกซองเนี่ยเออปืนอื่นยังจะยิงหัวง่ายกว่ามากนะครับผมระยะประมาณเนี้ยเออ เอส วี ดี นี่ง่ายเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนกันเลยแล้วกันนะครับการที่เราจะยิงหัวลูกซองง่ายๆนะครับผมก็คืออย่างแรกนะครับ การวางเป้านะครับผมถ้าคุณผู้ชมยืนระยะประมาณเนี้ยเออวางเป้าเนี่ยคุณผู้ชมวางเป้าอ่ายังไงก็ได้นะครับให้มัน ให้มันแบบขึ้นสีแดงอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ กดยิงให้มันล็อกตัวแบบนี้นะครับจะวางไว้เหนือหัวศัตรูก็ได้นะครับไว้ข้างๆนะครับผมไว้ข้างไหนก็ได้นะครับหรือจะวางไว้แบบ อ่าวางยังไงก็ได้อะเออให้มันแบบ ให้มันแบบล็อกตัวนะครับหรือจะวางกลางตัวเลยก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าผมแนะนำให้วางแบบอ่านอกๆตัวศัตรูสักนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับผมก็ให้คุณผู้ชมลากนะครับ ลากขึ้นหัวเลยนะครับ เนี่ย อืมลากประมาณนี้นะครับผมการลากเนี่ยการลากหัวนะครับการลากหัวระยะใกล้นะครับผมก็ให้คุณผู้ชมลากแรงๆเลยนะครับส่วนระยะอ่าไกลๆเนี่ยลากเบาๆนะครับ อันนี้ก็ทั่วไปนะครับการวางเป้าประมาณนี้แล้วก็ลากขึ้นหัวได้ทั่วไปเลยนะครับอืม นี่เลยนะครับตอนลากเนี่ยก็ให้ลากให้สุดจอเลยนะครับ ให้สุดจอเลยนะครับผมสุดอ่าผมเมื่อกี้ผมลากแบบประมาณไอ้นี่เลยนะ ประมาณแบบสุดจอเลยนะครับเนี่ยสุดจนจนถึงตรงเนี้ยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลูกศรชี้ดูประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ เป็นการลากลูกซองระยะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะขยับประมาณนี้มาใกล้ๆนะครับอ่านะครับผมเมื่อกี้ระยะประมาณตรงนั้นนะครับมาดูระยะใกล้ๆดีกว่านะครับว่าเราจะลากยังไงนะครับ ระยะใกล้ๆเนี่ยผมถ้าเราจะลากแบบตรงๆเลยเนี่ยมันออกจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ดี พี ไอ ในมือถือเนี่ยมันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนในคอมนะครับแต่ว่ามือถือหลายๆคนอาจจะลากได้นะครับเพราะว่า ดี พี ไอ แบบตั้งเป็นพันเลยอะไรงี้นะครับ ก็ผมแนะนำนะครับผมระยะระยะประมาณเนี้ยให้คุณผู้ชมนะครับลากเป็นตัว J จะดีกว่านะครับผมตัว J แบบ ก็คือวางเป้าไว้ที่ข้างศัตรูนะครับแล้วก็ลาก แบบให้มันแบบเป้าแบบดึงมาหาศัตรูแล้วก็ขึ้นบนอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยวางให้ข้างๆศัตรูให้ขึ้นสีแดงแบบนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ ก็ตอนลากขึ้นเนี่ยให้กระชากขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าระยะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้แล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมกระชากแบบขึ้นเลยนะครับ กระชากเป้าขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แบบอ่ะผมจะให้ดูนะครับ ตึงแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยมันแบบ ดูระยะกระสุนนี่ <laughs> เอออันนี้เป็นระยะใกล้แล้วนะครับผม เราก็ต้องแบบทำยังไงก็ได้นะครับผมให้มันโดนหัวได้ง่ายที่สุดนะครับผม ก็อันนี้เป็นการลากหัวเป็นตัว J นะครับ ก็คือลากแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ชากแล้วก็ลากขึ้นนะครับผม ระหว่างลากขึ้นเนี่ยก็ให้กระชากเลยนะ อืมประมาณประมาณนี้นะครับ เป็นการลากตัว J นะครับอืม ใช้ได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางเลยนะครับ การลากตัว J เนี่ยไม่จำกัดนะครับ ในมือถือเนี่ยจะมีเทคนิคนึงที่ผมจะสามารถยิงระยะจูบได้นะครับ ก็คือการวางเป้าไว้หนึ่งหัวศัตรูนั่นเองนะครับ ก็คือแบบเนี้ย เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ก็คือวางเป้าไว้หนึ่งหัวศัตรูแล้วก็ลากลงมาแล้วก็ลากขึ้นนะครับ เนี่ยมันจะโดนหัวศัตรูได้ง่ายนะสำหรับระยะจูบเนี่ย เนี่ยโดนทุกนัดเลยนะครับ ก็คือเอาเป้าไว้ที่หนึ่งหัวศัตรูนะครับผมแล้วก็ลากขึ้นนี่ประมาณนี้เลยนะครับนะครับผมสำหรับการเล่นลูกซองสายไฮไลท์นะครับ มันจะมีเทคนิคอยู่หนึ่งเทคนิคนะครับผมที่สายไฮไลท์หลายคนน่าจะทำเป็นนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับก็คือการกระโดดแล้วก็ยิงแล้วก็สับวิ่งแบบนี้นะครับ ก็คือกระโดดยิงสับวิ่งนั่นเองครับ แบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บแบบนี้แล้วก็ออกเลยประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับวิธีการทำนะครับ ปุ่มที่ใช้ก็คือจะมีปุ่มยิงอ่านะปุ่มสับปืนนะครับ เปลี่ยนอาวุธด่วนแล้วก็ปุ่มวิ่งแล้วก็ปุ่มยิงนะครับอ่าวิธีการทำง่ายๆเนี่ยผมก็คือให้ผู้ชมวิ่งไปที่ศัตรูนะครับผมจากนั้นนะผมพอผู้ชมนะวิ่งไปที่ศัตรูเสร็จนะครับให้ผู้ชมนะครับกดเปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ก็ให้ผู้ชมเนี่ยเปลี่ยนอาวุธกับหมัดของผู้ชมก่อนนะมันถึงจะสลับได้นะครับ ก็ให้ผู้ชมนะครับผมกดเปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับ กดกระโดดนะครับผมแล้วก็กดยิงนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนอาวุธด่วนอีกครั้งนะครับพร้อมกับกดวิ่งนะครับมันก็จะวิ่งให้คุณผู้ชมเลยนะครับ ไอทีนึงเผื่องงนะก็คือ ให้คุณผู้ชมนะครับ วิ่งไปที่ศัตรูนะกดอ่า เปลี่ยนอาวุธ ก็คือสับอาวุธออกมากดกระโดด กดยิงนะครับผมลากหัว เปลี่ยนอาวุธด่วนแล้วก็วิ่งอีกทีหนึ่งนะครับผมทำเร็วๆเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ก็คือวิ่งไปก่อนปุ๊บสับปืนกระโดด ยิงวิ่งนะครับผมสับปืนแล้วก็วิ่งนะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการยิงหัวของปืนลูกซองนะครับหวังว่าคุณผู้ชมหลายๆคนน่าจะได้ประโยชน์นะฮะสำหรับการยิงหัวครั้งนี้นะครับก็ปืนลูกซองนี่เป็นปืนที่ ยิงระยะใกล้นะครับผมถ้าใครแบบ มันเป็นแบบปืนแบบ ปืนพกอ่า อ่ามันเป็นปืนที่แบบเราต้องใช้อยู่แล้วนะผมก็คือเป็นอาวุธแบบอาวุธรองอะไรอย่างงี้นะครับเอาไว้ใช้ระยะประชิดนะครับ อ่า ก็ถ้าใครนะผมสนใจก็สามารถไปเล่นได้นะครับปืนลูกซองนะครับ สามารถอ่าใช้ได้ทั้งสาย ไฮไลท์และสาย rank เลยนะครับสำหรับการลากหัวนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็ใครที่ชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปวันนี้ผมเน็กซัสต้องขอกราบสวัสดีนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับผมใครอยากให้ผมสอน อ่า การยิงหัวแบบใครนะครับผมสามารถทัก ไม่ดิสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็ ผมเห็นอยู่แล้วแหละทุกคอมเมนต์อะผมเห็นอยู่แล้วเพราะว่าคอมเมนต์แบบมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับโอเคนะครับผมไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอขอบสวัสดีเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปในบ๊ายบายครับผม